กูขอโทษนะมึง
เราทุกคนเกิดมาเพียงลำพัง เพื่อให้เข้าใจความเดียวดาย เพื่อให้อิ่มเอมกับความสุขเมื่อยามมีใคร และเพื่อให้ยอมรับว่า ไม่ว่าเราจะรักหรือชิงชังกันแค่ไหน
เป็นมึงเองเหรอ
ก็ไม่มีใครสมควรที่จะถูกทำร้ายทั้งนั้น
เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าบ่าวหล่อมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เจ้าสาวก็สวยมากนะคะ พี่เห็นแล้ว
สวยมาก แล้วผมก็เป็นคนที่โชคดีมากด้วย ที่ได้แต่งงานกับเขา
ไหนดูซิหันมาดูสิคะ สร้อยมึงสวยว่ะ ขอได้ปะ
ขอก็เชี่ยแล้ว ป๊าเคยให้แม่แล้วแม่ก็ให้กู
หลังจบงานกูมีเรื่องต้องคุยกับมึงว่ะ
มึงก็คุยเลยดิ
ไม่เอาอะ วันนี้เป็นวันของมึง มึงต้องมีความสุขที่สุด เดี๋ยวกูค่อยคุยทีหลัง
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูค่อยคุยทีหลัง
กูหิวข้าวแล้ว
เฮ้ยมึงรอนี่แหละเดี๋ยวกูสั่งให้ อ้าว มีน
มึงมาทำไมวะ มึงกลับไปก่อนได้ปะ ก่อนที่ยายนนท์จะมาเจอมึงอะ
ไหนมึงบอกว่ามันขอถอนตัว
กูก็ไม่รู้แม่ง
มึงสองคนน่าจะรู้นะว่ากูมาทำไม ตอนแรกกูว่าจะให้งานจบก่อนแต่กูคิดว่ากูคงรอไม่ไหว เพราะกูอยากได้คำตอบตอนนี้
คำตอบอะไรวะมึง
ก็มีคนโกหกตอแหลหักหลังเพื่อนไง แม่งฆ่าเพื่อนถึงเป็น ขนาดเพื่อนตายไปแล้วยังโยนความผิดให้เพื่อนเลย
กูไม่มีทางเลือกอะมึง
มึงเป็นคนสลับ presentation แล้วโยนความผิดให้กูใช่ไหม
ใช่
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ